นะครับท่านดูแลเหลือบลิ้นไหลในตัว ให้แก่เราวัยเด็กชั้นใดเราก็ดูแลท่านชั้นนั้นประการที่สามการต้อนรับดูแลการที่เราจะเป็นคุณลูกที่ดีประการที่สามก็คือการการไม่ตำหนิหรือว่ากล่าวให้มารดาเสียใจ เราพบว่ายุคปัจจุบันนี้เป็นยุคที่เต็มไปด้วยความรักของครอบครัวก็เยือกเย็นลง ลูกไม่เพียงแค่ไม่ดูแลแม่แล้วหรือพ่อแม่แล้วบางครั้งยังตำหนิดุด่าว่ากล่าว ในสุภาษิตบทที่สิบห้าข้อยี่สิบบอกบุตรชายที่ฉลาดกระทำให้บิดายินดีแต่คนโง่ดูหมิ่นมารดาของตน พระเจ้าบอกเลยครับว่าคนที่ดูหมิ่นมารดาของตนนั้นคือคน โง่ใช่ไหมครับหาว่ามารดาของเรานั้นเรียนไม่เท่าเรานะครับหาว่าฉลาดไม่เท่าเราหาว่าทำไมเดินช้าไม่แข็งแรงอะไรอย่างเงี้ยนี่คือการดูหมิ่นคุณแม่ของเราพระเจ้าทรงบอกว่าเป็นคนที่โง่เขลาเบาปัญญา สุภาษิตบทที่ยี่สิบข้อยี่สิบบอกว่าถ้าคนหนึ่งคนใดแช่งบิดาหรือมารดาของตนประทีปของเขาจะดับมืดมิด ประทีปคืออะไรครับคือความสว่างสง่าราศีความเจริญความมั่งคั่งจะมืดมิดไปถ้าคนคนนั้นเป็นคนที่แช่งด่าบิดามารดาของตน ประการที่สี่เกือบสุดท้ายก็คือการทำให้แม่มีความสุขในชีวิตเป็นเอาพูดด้วยกันครับทำให้แม่มีความสุข หน้าที่ของลูกก็คือทำให้แม่มีความสุขนั่นเป็นหน้าที่หลักของลูกที่ดี สุภาษิตบทที่ยี่สิบสามข้อยี่สิบห้าบอกว่าจงให้บิดามารดาของเจ้ายินดีจงให้ผู้ที่คลอดเจ้าเปรมปรี แม่นั้นเป็นผู้ทรงมีคุณค่าในชีวิตมีภาษาอะไรภาษาที่พูดกันคล้ายๆถึงเรื่องแม่คนไทยเรียกว่าแม่ใช่ไหมภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรครับ Mother ใช่ไหมฮะ ภาษาสันสกฤตเรียกว่ามารดานะครับภาษาบาลีเรียกว่ามาตา นะภาษาแขกเรียกว่ามามินะ เพิ่งรู้อ๋อมินาบ๊อบบี้เรียกแม่ว่ามามิหรือว่า มามิมิหรือเรียกเรียกหรือเรียกว่ามิมิ <laughs> มามินะภาษาฝรั่งเศสเรียกว่าอะไรครับ มามองนะถูกต้อง เกาหลีล่ะครับ มีใครเกาหลีบ้าง เรียกว่าอะไรนะ เกาหลีเรียกว่าออมมาใช่ไหมออมมานะภาษาญี่ปุ่นล่ะครับ โอกาซังนะโอกาซัง คนเวียดนามเรียกคล้ายๆแม่นะแต่จะโทนเสียงสูงนิดหน่อยอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ นะ มีคนถามว่าคุณเคยล้างเท้าให้แม่หรือยัง แม่อาบน้ำเราทั้งตัวเราเคยล้างเท้าให้แม่หรือยัง ถ้าเราไม่กล้าขอให้นึกภาพพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระองค์ทรงล้างเท้า สมเด็จแม่ นั่นเป็นสิ่งที่น่าประทับใจจริงๆนะครับ มีสิ่งที่น่าประทับใจประการที่ห้าสุดท้ายนะครับการที่เราจะเป็นลูกที่ดีได้นั้นประการที่ห้าก็คือการเชื่อฟังคำสั่งสอนและคำแนะนำจากมารดาของเรา สุภาษิตบทที่หนึ่งข้อที่แปดถึงเก้าบอกว่าบุตรชายของเราเอ๋ยจงฟังคำเตือนของพ่อเจ้า และอย่าทิ้งคำสั่งสอนของแม่เจ้า เพราะอะไรครับ เพราะทั้งสองนั้น เป็นมงคลงามสวมศีรษะของเจ้าและเป็นจี้ห้อยคอของเจ้า นั่นหมายความว่าอะไรหมายความว่าพระเจ้าเปรียบเทียบคนที่เชื่อฟังและรับฟังคำแนะนำสั่งสอนของพ่อแม่ว่าเป็นเหมือนคนที่มีความสวยงาม เป็นเหมือนคนที่มีจี้ห้อยคอแล้วก็มีมงกุฎ เมื่อใดเรารับฟังคำสั่งสอนจากบิดามารดาเมื่อนั้นเราคล้ายๆกับว่าประกวดชนะเลิศนางสาวไทย เขาให้มงกุฎมาพระเจ้าให้มงกุฎมาใช่ไหมครับสุภาษิตบทที่สามสิบข้อสิบเจ็ดบอกว่าในตาที่เยาะเย้ยบิดาและดูถูกไม่ฟังมารดา จะถูกกาแห่งหุบเขาจิกเออ <laughs> จะถูกกาแห่งหุบเขาจิกเออ จิกออกใช่ไหมครับ และแร้งจะกินเสียโอ้โหเป็นไงครับ คนที่ในตาเนี่ยเยาะเย้ยบิดาว่าไม่ได้เลือกความรู้ต่ำอย่างนั้นอย่างนี้ หรือว่าดูถูกไม่ฟังมารดามารดาว่ามาหนึ่งคำเราว่าไปสิบคำจะถูกกาแห่งหุบเขาจิกออกและแร้งจะกินเสีย น่ากลัวมากเลยนะครับ เป็นไปได้ไหมครับว่าเมื่อเรามารู้จักพระเจ้าเราเดินกับพระเจ้าเราประสบความสำเร็จหน้าที่การงานแต่เราไม่เคยเหลียวแลบิดามารดาเราเลยเราเยาะเย้ยบิดาเราเราไม่ฟังคำเตือนของมารดามารดาเรามิน่าเราทำไมเรามีความทุกข์จริงๆทำไมเราเต็มไปด้วยโรคภัยไข้เจ็บ ทำไมเราเต็มไปด้วยความทุกข์ทำไมกิจการการค้าไม่เจริญทำไมเช็คยังเด้งอยู่ทำไมเก็บตังค์ลูกค้าไม่ได้ทำไมขยันขันแข็งเท่าไหร่เกรดก็ไม่ขึ้น เป็นไปได้ไหมครับว่า กาแห่งหุบเขากำลังจิกเราอยู่ นะครับหรือแร้งจะกินเราเสียสุภาษิตบทที่ยี่สิบสามข้อยี่สิบสองบอกว่าจงฟังบิดาของเจ้าผู้ให้กำเนิดเจ้าและอย่าดูหมิ่นมารดาเมื่อนางแก่ คนที่เราควรจะยกย่องเทิดทูนที่สุด ถ้าจะเป็นใครสักคนนั้น คนที่อยู่อันดับหนึ่งก็น่าจะเป็นมารดาของเราเอเมนไหมครับ เป็นคนที่เทิดทูนยกย่องสุภาษิตบทที่หกข้อยี่สิบ ยี่สิบสองบุตรชายของเราเอ๋ยจงรักษาบัญญัติของพ่อเจ้าและอย่าทิ้งคำสั่งสอนของแม่เจ้า มัดมันติดไว้บนใจของเจ้าเสมอผูกมันไว้ที่คอของเจ้า นะครับเชื่อฟังคำสั่งสอนจากบิดามารดาเพราะอะไรครับต้องเชื่อฟังประการที่ ห้าจุดหนึ่ง ก็คือว่าเพราะคำแนะนำจะปกป้องเราพี่นั้นพูดด้วยกันสิครับคำแนะนำจะปกป้องเรา คนที่ชอบฟังคำแนะนำชีวิตจะปลอดภัยเพราะเต็มไปด้วยการปกป้องเรา ยี่สิบสองบอกเมื่อเจ้าเดินมันจะนำเจ้าเมื่อเจ้านอนลงมันจะเฝ้าเจ้าเมื่อเจ้าตื่นขึ้นมันจะพูดกับเจ้า ในข้อยี่สิบสี่บอกว่าเพื่อสงวนเจ้าไว้จากหญิงชั่วร้ายจากลิ้นพเนาพนอของหญิงสัญจร ประการที่สองทำไมเราต้องฟังคำแนะนำตักเตือนของมารดาของเราประการที่สองก็คือเพราะคำสอนเป็นเหมือนเครื่องนำทางเราไม่ให้หลง เรียกว่า lead us นะครับในข้อยี่สิบสามบอกว่าเพราะบัญญัติเป็นประทีปและคำสอนเป็นความสว่างคนที่รับฟังคำสั่งสอนของบิดามารดาก็เป็นเหมือนกับผู้ที่เดินไปไหนแล้วมีไฟฉายติดตัวไปด้วย เหมือนกับรถยนต์ที่ไฟหน้าสว่างใช่ไหมครับสามารถเห็นระยะไกลได้จึงจะเหมือนเป็นเหมือนมีผู้นำทางแล้วเราสามารถไปได้ไกลได้เป็นไปได้ไหมครับว่าบางท่านไปไม่ได้ไกลในชีวิต ยังติดขัดสะดุดอยู่เรื่อยไปเป็นไปได้ไหมเราไม่ได้ฟังคำแนะนำคำสั่งสอนของบิดามารดา ตัวอย่างป้ายนำทางที่เราให้เห็นทำให้เราปลอดภัยทำให้เราไม่แฉลบทำให้เราไม่เกิดปัญหาเรื่องเงินทองแม่ก็บอกเนี่ยลูกอย่าไปกินเนื้อเยอะกินผักเยอะๆนะครับจะได้น้ำหนักไม่ขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับเราก็เชื่อฟังพ่อแม่ของเรานะ แต่ในชีวิตจริงบางครั้งเราพบว่าโลกความจริงนั้นบางครั้งแม่ก็ไม่ได้มีบทบาทของตัวเองอย่างดี เราพบในพระคัมภีร์เช่นเดียวกันในสดุดีบทที่ยี่สิบเจ็ดข้อสิบ บอกว่าแม้บิดามารดาของข้าพระองค์จะทอดทิ้งข้าพระองค์แต่พระเจ้ายังทรงยกข้าพระองค์ขึ้น เป็นนะครับนี่เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเราจึงเรียกพระเจ้าว่าเป็นเหมือนพระบิดาของเรา แม้ว่าท่านเกิดมาในโลกนี้ท่านก็อาจจะใฝ่ฝันว่าถ้าแม่ เราเป็นอย่างที่ เขาพูดกัน หรือถ้าแม่เราดูแลเราอย่างดีเราคงไม่เป็นอย่างนี้เราเพราะว่ามีความทุกข์เกิดขึ้นในสังคมเพราะว่าบางครั้งคนนั้นก็มีชีวิตที่ไม่ได้พร้อมจะมีลูกแต่ก็มีลูกขึ้นมาทำให้การดูแลของแม่ที่ดูแลลูกนั้นแม้มีความจริงใจแต่ก็ยังไม่มีความพร้อม ทำให้ลูกนั้นบางครั้งก็ถูกทิ้งมาบ้าง พ่อแม่ทิ้งลูกบ้างบางบ้านก็มีหลายครอบครัวคุณพ่อก็ต้องไปมีคนใหม่คุณแม่ก็ต้องไปมีคนหนึ่งก็ต้องปล่อยลูกไว้ตามลำพังอยู่กับปู่กับย่ากับตากับหลานอะไรเป็นต้นทำให้ลูกนั้นก็ไม่รับการดูแลจากแม่อย่างดีทำให้มีความทุกข์แต่พี่น้องครับแท้จริงแล้วคุณพ่อคุณแม่นั้นเป็นผู้ที่พระเจ้าทรงโปรดประทานให้เป็นเหมือนตัวแทนของพระองค์มาดูแลชีวิตของเรา ถ้าพ่อแม่ดูแลเราอย่างดีเราก็จะเกิดมาด้วยความสุขมีชีวิตที่มีความจำเริญมีความสำเร็จแต่ถ้าพ่อแม่ดูแลเราไม่ได้อย่างที่ควรจะเป็นพระเจ้าก็ยังทรงดูแลเราเองไหมครับเพราะพระเจ้าเป็นเหมือนพระบิดาของเราจึงมีการเรียกพระวิญญาณบริสุทธิ์ว่าเป็นเหมือนแม่ด้วยซ้ำไปพระเจ้าจึงปรารถนาจะดูแลเราในสิ่งที่เราขาดเหลือเพราะโลกนี้มีความบาประบบที่ถูกทำลายก่อนเพื่อนเลยในโลกนี้ก็คือระบบสารบัญครอบครัว ครอบครัวปัจจุบันเป็นครอบครัวที่มีการถูกทำลายอย่างมากที่สุดมีความไม่สมบูรณ์เราพบว่ามีข่าวที่บอกว่ามี คนที่ไปคลอดลูกทิ้งไว้ในห้องน้ำในสถานีขนส่งก็มี พี่น้องลองคิดดูว่าลูกคนนี้ถ้าเกิดรอดชีวิตมาแล้วโตไปเนี่ยเขาจะบอกคนอื่นได้อย่างไร ว่าคุณพ่อคุณแม่เป็นใคร หรือมาจากไหน และถ้าเขาผ่านขนส่ง ที่เขาต้องอยู่ที่นี่แล้วมีตำรวจมาพบเนี่ยเขาจะรู้สึกอย่างไร แล้วเพราะว่าสังคมปัจจุบันเป็นโลกที่เป็นเต็มไปด้วยความบาปมนุษย์ก็ล้มลงในความบาปทำให้ไม่สามารถปฏิบัติตนเองในฐานะของลูกหรือฐานะของพ่อแม่อย่างสมบูรณ์แบบได้ แต่พระเจ้าทรงปรารถนาจะให้เรามีชีวิตใหม่และปรารถนาจะให้เราพ้นจากความบาปโดยการที่พระเจ้าทรงการมาไถ่เราเพื่อเราจะกลับคืนสู่การเป็นแม่ที่ดีมากขึ้นคุณแม่เอเมนไหมครับและเพื่อเราจะกลับคืนสู่ความเป็นลูกที่ดีมากขึ้นเพราะความบาปนั้นอยู่ในจิตใจของเราทำให้เราไม่สามารถทำในสิ่งที่เราต้องการได้ นั่นคือสิ่งที่พระเจ้าปรารถนาจะบอกกับเราว่าพระเจ้าทรงรักเราและถ้าท่านเป็นแม่ในที่นี้พระเจ้าก็ทรงโปรดรักท่านและปรารถนาจะให้ท่านนั้นเป็นคนที่เป็นแม่ที่ดีถ้าท่านเป็นแม่ที่ดีอยู่แล้วให้ท่านเป็นแม่ที่ดีต่อไปถ้าท่านเป็นแม่ที่ยังมีความขาดตกบกพร่อง พระเจ้าทรงโปรดมาซ่อมแซมชีวิตของท่านได้วันนี้ถ้าท่านเป็นลูกที่ท่านรู้สึกว่าท่านไม่เคยไม่เคยเลยที่จะพาแม่ไปทานข้าว แม่นั้นถูกเอาไปไว้ต่อคิวสุดท้ายเสมอ วันนี้ท่านรู้ว่าท่านควรจะดูแลแม่อย่างดีแต่ชีวิตจริงนั้นท่านทำไม่ได้เพราะว่าจิตใจเรานั้นยังมีความบาปที่เคลือบอยู่ที่ยังฝังอยู่ในชีวิตของท่านพระเยซูนั้นพระเจ้าทรงปรารถนาจะมาไถ่ความบาปท่านให้หมดไปเพื่อท่านจะสามารถกลับมาเป็นลูกที่ดีของคุณพ่อคุณแม่ได้ถ้าเราเป็นลูกที่ดีได้เราก็คงทำมานานแล้วใช่ไหมครับมีอุปสรรคอะไรไหมที่ยังติดขัดอยู่พระเจ้าปรารถนาจะช่วยเหลือเรานะครับสุดท้ายนี้เราร่วมใจกันอธิษฐานขอบพระคุณพระเจ้าในวันนี้